หนึ่งสอง อีกภาพนะครับหนึ่งสอง
ก็เมื่อเช้านี้ฝนตกมากค่ะอ่าดิฉันก็ขอต้อนรับคณะอาจารย์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ ก็ขอ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รั้วพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีนะคะ คือก่อนที่คณะจะได้ รับฟังในห้องจัดแสดงนะคะ มีทั้งหมด สิบ ห้อง แล้วก็ดิฉันจะขอเล่าประวัติย่อๆของอาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีให้ให้ทราบก่อนนะคะนะคะ คือดิฉันจะขอยกตัวอย่างที่ว่า วัดในของอุบลนะคะ ทีนี้วัดนี้เราจะมีรถรางพาไปเที่ยวทั้งหมด เก้า วัดก็แล้วแต่นะคะ แต่ของอุบลนี้จะแนะนำทาง วัฒนธรรมเช่นว่าหอไตรกลางน้ำของวัดทุ่งศรีเมือง ที่สองค่ะ ชมห้องห้องกลางว่ามีภาพของท่านเจ้านายค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโครงของระฆังค่ะ แต่คณะไปดูที่วัดสมบัติเป็นโครงที่สวยงามมากค่ะ แต่อันนี้ก็คือเป็นโครงที่ปัจจุบันค่ะเป็นระฆังไม้นะคะช่อฟ้าไวลกาหางหงส์แล้วก็คันชวนค่ะ แต่คณะถ้าไปดูว่าเออถ้าจะไปดูหอไตรนี้มันก็จะมีลักษณะเด่นแสดงให้เห็นได้ชัดเลยค่ะยกตัวอย่างเช่นว่าหอไตรกลางน้ำของอันนี้จะเป็นธรรมะธรรมะนิเทศนะคะพระอาจารย์เข้าไปนั่งเทศข้างในแล้วก็เสียงท่านจะก้องออกมาเป็นธรรมะของอีสานนะคะ เราสมัยก่อนเนี่ยคือว่าแต่แบบว่าเออเวลาพระท่านบวชแล้วก็จะท่านก็นะคะเทศถูกเทศผิดอย่างนี้ก็จะสร้างธรรมะอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อนะคะอันนี้เป็นธรรมะอีสานนะคะ แต่ทีนี้อันนี้ก็ธรรมะเหมือนกัน แต่ลักษณะที่ธรรมะก็คือเป็นที่นั่งสำหรับพระเทศนะคะ เสียงท่านก็จะก้องออกก้องแบบไพเราะมากค่ะ นี้ส่วนนี้จะเป็นสมบัติเดิมของท่านเจ้าเมืองแล้วก็มีตู้พระธรรมตู้พระธรรมนี้มีไว้สำหรับเก็บพระไตรปิฎกอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีโฮงพดน้ำนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นโฮงพดน้ำคือ จะทำได้สองอย่าง อันนี้จะเลื่อนสมณศักดิ์คือเลื่อนยศนะคะ พระที่ท่านบวชแล้วก็พระเป็นพระพุทธรูปด้วยที่สงฆ์นะคะ แต่ทีนี้ประเพณีอีสานของเรานะคะ ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์อุบลเนี่ยท่านจะส่งพระแก้วบุษราคำที่วัดศรีอุบลรัตน์นะคะพระเวสสันดรก็คือเวลาเทศน์ถึงมหาชาติอย่างนี้ค่ะท่านจะไป เนี่ยค่ะตัวถึงสิบสามการอย่างนี้นะคะแต่ทางพิพิธภัณฑ์หรือว่าประชาชนได้ดูว่าศาลากลางเราเหลืออะไรบ้างหนึ่งเหลือป้ายแล้วก็ครุฑนะคะ
เออพม่าแต่ก็ท่ารำอะเนอะ ของพม่า ของพม่าน่ะ
อ้อยใส่ อ้อยก็จะออกจากนอกนะคะมีแค่ทีนะคะ แล้วก็รอแล้วก็รอ ทำแบบนี้นะคะเป็นโอท็อปที่ขึ้น
Thank you for not touching the
ค่ะที่เขาทำใหม่เลยค่ะแต่ว่าปกติโบราณเขาจะทำแบบนี้นะคะ
ทำไงอ่ะ
แล้วก็ออกมาไม่ใช่มั้งแล้วทีนี้ถ้าเขาทำเสร็จแล้วมันจะมีกระดือกับส่วนทำค่ะว่า แต่ของที่เป็นของใหม่ นี้โบสถ์นะคะเสียงโบสถ์นี่มันจะเป็นเสียงที่ไพเราะมากค่ะ
เรียบร้อย
นะครับ วันนี้วันนี้เราเพิ่งมาที่วันนี้เป็นวันนี้เป็นวันที่สอง มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตั้งใจว่าตามนะครับ อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
สังกปาจันโทปนาโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติรันชันตุสัพพโรคาจาสัมมังสัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลปันตเถปทักขิเนนะโมนะมัจจตังไปยะเข้า
หนึ่งสอง เหลืออีกภาพนะครับ
สามพันโบกำลังจะไป อยากไปมากเลย
แล้วเหมือน แล้วตรงนี้มันเป็นน้ำแบบลงไปอะค่ะ
เรียกว่าต้นว่าน้ำครับ
เป็นแค่หิน
โบกมือเลยค่ะกล้องจับภาพอยู่นะคะ
มันมายาก ต้องนั่งรถเข้ามา
บริเวณตะไคร่น้ำระวังจะทำให้มื่นได้นะครับ
มาถูกเผื่อจะได้สักสามตัว
กระโดดเลยนะจะพี่ อ่านะครับหนึ่ง กระโดดกระโดดแล้วระวังหินกระหิน
อ่านะครับหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ครับอีกรูปนะครับ
จัดไปหนึ่งสองสาม
พี่เก่งก็ได้ พี่นุ๊กขอหน่อย
สอง หนึ่งสอง แก้วแล้วก็เก็บมาลานออกแล้วก็ ทำเป็นต้นโพไปแทน
มาดล จิต มาดล ใจ สองสามวันที่เราอยู่ด้วยกันมานะครับผมแล้วก็ได้ไป ทัศนศึกษาแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ผมถือว่าประสบการณ์เนี่ย experience is the best teacher ก็บอกว่างั้นประสบการณ์คือเป็นสิ่งที่เป็นครูที่ดีที่สุดนะครับ
สวัสดียามเย็นนะคะสมาชิกนะคะกลุ่มทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมทุกท่านนะคะก็กิจกรรมของเรานะคะก็ดำเนินมาเป็นวันที่สองนะคะก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์เนาะนะคะไม่ว่าจะ ฝนตกนะคะแดดออกกิจกรรมเราก็ดำเนินไปนะคะแล้วก็เปรียบเสมือนกับว่าเรามีอุปสรรคอะไรก็ไม่สามารถมาปิดกั้น ความตั้งใจของพวกเรานะคะในการที่จะดำเนินงานนะคะ สวยเย็นเห็นอะไร นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นหอยามเมื่อลมพัดมา
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกมื้อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเก
รู้คงอายเขา ชอบคิดชอบเมาเอาเองเรื่อยไป
อ่าอย่าบังขาแต้มนะครับ อ่า อ่าพร้อม
ฝนปลายฝนต้นหนาวเขาก็จะย้ายมาอีกนะคะ มาสร้างฉัตรไทยกำลังเก่าของเขานั่นแหละค่ะ เป็นนิสัย สิบเอ็ดเซนติเมตร เป็นภาพแบบที่เหลือจากการพังทลายมีรังผึ้งค่ะ ตรงที่มีรังผึ้งที่ก่อนที่ถึงผาขาม ตรงนี้เราจะขึ้นผาแต้มแล้ว ในการเขียน เก้าร้อย ตารางเมตรนะคะ ที่เขามีการบรรจุภาพลงไปนะคะ จะเป็นภาพเกี่ยวกับการที่ประมงนะคะ เกี่ยวกับการประมงที่อายุที่ยืนยาวมากค่ะ หลายพันปีด้วย อาจารย์จะมีอะไรที่จะแนะนำเพิ่มเติมก็ขอเชิญได้นะคะ สีเหล่านี้ทำเรียกเป็นภาษาเรียกว่าดินแร่